สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการยืนยันแพ็คทั้งหมดนะผมที่จะมาให้เปิดหลังเกมอัปเดตหรือวันนี้นั่นเองนะครับก็ ขณะนี้นะผมตัวเกมกำลังอัปเดตอยู่นั่นเองนะผมแต่ว่าก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีแพ็คไหนมาให้เปิดกันบ้างนะผมไล่เรียงให้ดูกันนะครับว่าจะมีแพ็คไหนมากันบ้างนะผมเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของ Featured Player นะผมสำหรับ Featured Player ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วผมตามที่ผมได้คาดการไว้เลยนะครับเป็นแพ็ค Fan Choice Worldwide Club นั่นเองผมรู้ว่าแพ็ครวมดารานั่นเองนะครับผมถือได้ว่าโหดทุกตัวนะผมในแพ็คนี้นะผมอยากได้ทุกตัวเลยนั่นเองนะครับจะมีใครกันบ้างเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมนี่เลยครับนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดครับผมเลเวลหนึ่งอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดนะผมเลเวลตันน่าจะ ร้อย เหมือนเดิมนั่นเองนะครับคนที่สองผมลิโอเนลเมสซี่ครับเลเวลหนึ่ง เก้าสิบเจ็ด เหมือนกันครับผมเลเวลตันน่าจะ ร้อย เหมือนกันนะครับผม แล้วก็คนที่สามครับ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับผมและตามด้วยเนย์มาร์นั่นเองนะครับ คีเลียนเอ็มบัปเป้ก็มาครับผมเวอร์จินฟันไดก็มาครับผมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็มาเช่นกันนะครับ และต่อด้วยนี่ครับผมเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับผมตามที่ได้คาดการไว้เลยนะครับแล้วก็เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผมก็ตามที่คาดการไว้เช่นกันนะครับผม และคนต่อมาผมมาคัสแรดฟอร์ดครับจาดอนซานโชผมคู่ของแมนยูนั่นเองนะครับ และต่อด้วยนี่ครับผมตามที่คาดการไว้เช่นกันครับผมดูซานวลาโฮวิชนั่นเองนะครับผมแล้วก็ซานิโอโลนะครับผมต่อด้วยเปดี้ครับผมอันซูฟาติครับ ดานี่อัลเวสเมซุตโอซิลครับผมตามที่คาดการไว้เลยนะครับผมแล้วก็คนต่อมาครับ โทมิยาสุก็มาครับผมโอ้โหโคตรมาครับผม อาดราม่าตาโอเล่ก็มาครับผมและคนสุดท้ายกาบี้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยผมสำหรับ feature พฤหัสนี้นะครับผม feature ในวันนี้นั่นเองนะครับผมถือได้ว่าโคตรสุดเลยครับผมโหดทุกตัวผมอยากได้ทุกตัวเลยนะครับก็ตามที่คาดการไว้เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับและไปต่อในส่วนของตำนานการ์ดทองกันบ้างผมที่ไม้เปิดในบล็อกดอนนั่นเองนะครับผมก็มีสิบตำนานสิบการ์ดทองไม้เปิดกันเหมือนเดิมนะครับผมก็นี่เลยผมนำทัพโดยโรมาริโอครับผมมาโกฟานบาเทนครับผมอังเดรียเปียโลครับ อิเก้กาซิยาสครับผมโลธามาเทอุสไมเคิลโอเว่นครับผมและต่อด้วยปาร์คจีซองครับดูไวยอร์ก เอ็มมานูเอลเปอร์ตีครับ ในคนสุดท้ายผมซามูราโนตำนานหนึ่งบวกแปดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยผมสำหรับตำนานนะผมสิบตำนานสิบการ์ดทองไม้เปิดกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ในส่วนของ iconic moment ครับผมเป็น iconic moment ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองครับผมตามที่ได้คาดการไว้เลยนะครับผมแต่ว่า ไม่ใช่ราอูลกอนซาเลสนะผมเป็นคานาวาโรนั่นเองนะผมที่กลับมาให้เปิดนะครับก็นำทัพโดยนี่เลยครับผม ฟาบิโอคานาวาโรครับผมโรเบโตคาร์ลอสและชาเบียลอนโซนั่นเองนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะผมทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เลยนะผมมีทั้งหมดสามแพ็คด้วยกันนั่นเองนะครับผมอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะผมถือว่าโหดมากๆผมสำหรับ feature วันนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมสำหรับเกมเปิดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ หลังเกมอัปเดตเสร็จแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.